รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดระยอง เปิดขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์และตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตยางรถยนต์ เตรียมให้การยางแห่งประเทศไทยลงนามความร่วมมือช่วยเหลือเกษตรกร ที่สถานีรถไฟมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปเป็นประธานตัดริบบิ้น เปิดเดินขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรไปยังนครเฉิงตู ประเทศจีน สหพันธรัฐรัสเซีย และสหภาพยุโรป สำหรับขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์นี้ เป็นการส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรจากประเทศไทยไปยังนครเฉิงตู ซึ่งจะช่วยขยายตลาดส่งออกสินค้าเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านระบบการขนส่งทางราง มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ โดยจะดำเนินการส่งสินค้าเกษตรผ่านระบบการขนส่ง ทางรถไฟไทยจีน ซึ่งสอดรับกับโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ แถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมทางบกของจีน ที่ผลักดันการเชื่อมโยง และเส้นทางการค้าระหว่างประเทศสู่ภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก โดยจะดำเนินการ จัดส่งสินค้าเกษตรนำร่องได้แก่ข้าวหอมมะลิ ลำไยสด และลำไยอบแห้ง ไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านการขนส่งทางราง
เป็นขบวนรถไฟประวัติศาสตร์นะครับเราในการนำร่องนำสินค้าภาคการเกษตรนะครับ ไปสู่นครเฉินตูของประเทศจีนนะครับซึ่งต่อไปก็จะนำไปสู่กลุ่มประเทศยุโรปนะครับต่อไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีที่ท่านรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านให้ความสำคัญในการที่จะนะครับหาตลาดภาคการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ท่านให้นโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวยางพารานะครับซึ่งต่อไปในเรื่องของสินค้าประเภทต่างๆภาคการเกษตรเราก็จะขยายตลาดมากกว่านี้ซึ่งกลางเดือนมกราคมกับทางท่านผู้แทนการค้าตลอดจนถึงผู้บริหารกระทรวงเกษตรจะเดินทางไปประเทศจีนในการลงนามในพิธีสารในการส่งสินค้าภาคการเกษตรอีกหลายๆตัวนะครับ
ค่ะต่อมาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตยางรถยนต์ บริษัทหวาอี้กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยาง ตำบลสำนักทอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง มีนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมให้การต้อนรับ โดยได้มีการเยี่ยมชมกระบวนการผลิตภายในโรงงาน ก่อนที่จะพบปะพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวจังหวัดระยองและชาวจังหวัดจันทบุรีที่มารอต้อนรับ ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสก็ได้กล่าวนะคะว่าปัจจุบันพบว่าปัญหาราคายางตกต่ำซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายให้เดินทางมาดูโรงงานผลิตยางรถยนต์ในครั้งนี้ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ยางพารามีราคาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไม่ต้องโค่นยางพาราหันไปปลูกพืชอื่นเนื่องจากประสบปัญหาราคาตกต่ำอยู่ในขณะนี้โดยการยางแห่งประเทศไทยค่ะก็จะได้มีการจับมือกับภาคเอกชนในการผลิตยางรถยนต์ที่ใช้ในหน่วยงานของราชการทั้งหมดทั้งนี้บริษัทดังกล่าวนะคะก็ผลิตยางรถยนต์ที่มีคุณภาพส่งขายทั่วโลกจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเกษตรกรชาวสวนยางโดยจากนี้ไปนะคะการยางแห่งประเทศไทยจะได้ประสานกับบริษัทหวาอี้เพื่อลงนามความร่วมมือที่จะซื้อน้ำยางหรือยางแผ่นจากเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่ซึ่งจะเป็นการช่วยให้ยางพารานั้นมีราคาสูงขึ้นด้วย
มีพี่น้องนะครับชาวจังหวัด ในแถบภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่ฉะเชิงเทราจนถึงตราดนะครับก็มีพี่น้องที่ประกอบอาชีพในการปลูกยางกันเยอะนะครับประกอบกับว่าณเวลานี้ราคายางนะครับยังเป็นราคาที่ยังตกต่ำอยู่ นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมายให้ผมมาดูโรงงานผลิตล้อรถยนต์นะครับซึ่งในอนาคตนะครับท่านมีดำริว่า จะให้มีการส่งเสริมโดยการยางแห่งประเทศไทยนะครับจับมือกับภาคเอกชนในการผลิตล้อรถยนต์นะครับที่ใช้ในหน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ภาครัฐนะครับโดยการยางของประเทศไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกับภาคเอกชนซึ่ง มีโรงงานที่มีความพร้อมนะครับมีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถผลิตนะครับล้อรถยนต์ที่มีคุณภาพ